สวัสดีพี่น้อง FC ครับคลิปนี้ผมจะพาพี่น้อง FC ไปทำการถอดตุ้มปลายแฮนด์นะครับเพราะว่าเคสนี้นะครับก็อย่างที่ทุกท่านได้เห็นตอนนี้นั่นก็คือรถคันนี้มีอาการปลอกเร่งฝืด นะครับคันเร่งค้างนะครับสายคันเร่งฝืดนะครับในเคสนี้ก็เลยจำเป็นนะครับจะต้องทำการถอดชุดสีถอดปลายแฮนด์นะครับเพื่อที่จะทำการเปลี่ยนสายคันเร่งแล้วก็หยอดน้ำมันนะครับที่แฮนด์แล้วก็ชุดปลอกเร่งนั่นเองนะครับพี่น้อง FC นะครับเพราะว่ารถคันนี้นะครับอันตรายมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปลอกเร่งปลอกแฮนด์สึกนะครับสายคันเร่งฝืดสายคันเร่งติดขัดนะครับย่อม มีผลอาจจะก่อให้เกิดอันตรายนะครับดังนั้นในเคสนี้นะครับเราก็มาแนะนำวิธีการถอดตุ้มปลายแฮนด์นะครับสำหรับบางท่านอยากจะทำการถอดเปลี่ยนปลายแฮนด์หรือว่าอยากจะทำการเปลี่ยนปลอกเร่งนะครับมันก็จะมีอยู่2สูตร2วิธี2แนวทางนะครับในขั้นตอนของการถอด ตุ้มปลายแฮนด์นะครับมันจะมี2สูตรนะครับสูตรแรกนะครับดูดีๆนะครับที่ปลายแฮนด์นะครับจะมีรูอยู่2รูบนล่างตรงนี้ตรงที่ผมเอาไขควงกระแทกเข้าไปตรงนี้นะครับเมื่อเราทำการถอดประกับเร่งแล้วก็ขยับ ประกับเร่งมาด้านหน้าแล้วเราก็นะครับจิกปลายแฮนด์ตรงที่เป็นรูนะครับเราก็จะถอดนะครับเอาชุดตุ้มปลายแฮนด์ออกมาได้ทั้งยวงเลยนะครับพี่น้อง FC อย่างที่ทุกท่านได้เห็นเพราะว่า ตรงตุ้มปลายแฮนด์นะครับตรงที่เขาเจาะรูไว้นะครับตรงที่เขาเจาะรูไว้เนี่ยมันจะเป็นสลักเดือยตรงนี้นะครับเราเอาไขควงกระแทกลงไปนะครับ ไอเดือยล็อกตรงนี้มันก็จะหุบลงนะครับแล้วเราก็ดึงเอาปลายแฮนด์ออกมายกชุดเลยทั้งไส้เลยนะครับแบบนี้นะครับวิธีการประกอบกับก็นะครับทำย้อนขั้นตอนนั่นเองนะครับพี่น้อง FC แต่ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าเวลาเราเคาะลงไปแล้วนะครับไอ เดือยล็อกที่ปลายแฮนด์น่ะ นะครับมันจะหุบนะครับมันจะหุบเราก็ต้องงัดง้างให้มันขึ้นมานะครับง้างให้มันขึ้นมาก่อนนะครับก่อนที่เราจะทำการตบเข้าไปนั่นเองนะเวลาที่เรางัดแล้วนะครับงัดให้มันอ้าขึ้นมานะครับทั้งสองด้านเลยทั้งบนทั้งล่างนะครับงัดนิดเดียวนะครับพี่น้อง FC ไม่ได้งัดเยอะนะงัดนิดเดียวนะครับ นะครับงัดเพียงแค่กันมันหลุดเฉยๆนะครับพี่น้อง FC นะ เมื่อเราทำการงัดแล้วเราก็หมุนมาให้ตรงรูนะครับเมื่อเราหมุนมาตรงรูแล้วนะครับเราก็ตบเข้ามาเลยแบบนี้มันก็ไม่หลุดแล้วนะครับอันนี้เป็นสูตรการถอดแบบที่1นะครับพี่น้อง FC ทีนี้เรามาพูดถึงสูตรการถอดแบบที่2กันบ้างนะครับว่าบางท่านอาจจะใช้คีมล็อกจับขอบในแบบนี้ถ้าในกรณีชุดตุ้มขนาดมันเท่ากันกับแฮนด์นะครับเราก็จับข้างในได้แต่ถ้ามันไม่เท่ากันนะครับเราต้องใช้ผ้ารองหรือว่าใช้ยางรองตุ้มปลายแฮนด์ค่อยเอาคีมมาจับนั่นเองนะครับพี่น้อง FC อาจจะเป็นคีมชนิดอื่นก็ได้นะครับจับยังไงก็ได้นะครับอย่าให้มันเป็นรอยมากเราต้องป้องกันรอยที่มันจะเกิดขึ้นด้วยนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อสมมุติว่าเราทำการล็อกไว้แล้วด้วยคีมล็อกหรือด้วย ปากแกโซ่หรือด้วยอะไรก็แล้วแต่นะครับล็อกตุ้มปลายแฮนด์ไว้แล้วนะครับมันก็จะมีวิธีการถอดอยู่นะครับ สิ่งที่เราจะใช้ในการถอด มันก็มีแค่ไขควงนะครับถ้าใครมีไขควงด้ามเหล็กก็ใช้ไขควงด้ามเหล็กกระแทกออกเลยนะครับพี่น้อง FC แต่ถ้าใครมีไขควงตอกแบบนี้โอ้แจ่มเลยนะครับพี่น้อง FC กับดอกตอกแบบนี้ นะครับก็กระแทกออกได้เลยนะครับพี่น้อง FC นะแต่นะครับเคสนี้ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมเจ็บหลังอยู่ปวดหลังอยู่นะครับพี่น้อง FC จะถือค้อนมาตีเนี่ยนะครับมันสะเทือนถึงหลังผมนะกระดูกสันหลังนะก็นะครับขอโทษขออภัยด้วยเคสนี้นะครับก็ยกยอดให้บล็อกลมก็แล้วกันนะก็ต้องขออภัยด้วยที่ไม่ได้ถอดให้ดูนะแต่ว่าในเคสที่ผ่านมาของโนวาเทน่านะครับผมก็ ใช้ค้อนนี่แหละนะครับตอกออกให้พี่น้อง FC ได้ดูนะในเคสนี้ ยกยอดให้ปั๊มลมก็แล้วกันนะครับพี่น้อง FC นะเพราะว่าเจ็บหลังจริงๆนะครับอันนี้บล็อกลมนะครับมีลมอยู่ในถังประมาณ40ปอนด์นี่แหละนะครับก็ยิงเบาๆนะครับก็ที่ปิดเสียงไว้ก็ไม่ใช่อะไรหรอกปั๊มลมผมมันเป็นโรตารี่มันดังนะครับก็เลยทำการปิดไว้นั่นเองนะครับปิดเสียงนั่นเองนะเพราะว่าลมมันมีอยู่ศูนย์เลยนะครับก็ปั๊มเข้ามาก็น่าจะประมาณ 30-40 ปอนด์นี่แหละนะครับก็ยิงออกได้แล้วในเคสนี้ก็ทำความสะอาดแฮนด์นะครับหยอดน้ำมันแฮนด์แล้วก็ประกอบปลอกเร่งกับนะครับเปลี่ยนสายคันเร่งนะครับสำหรับเคสนี้อันนี้หยอดน้ำมันไปแล้วนะอย่าจระบีทานะจระบีบางตัวมันเหนียวมันเหนืดเหนียวคันเร่งค้างเพราะจระบีก็มีนะครับพี่น้อง FC นะ ขอเป็นน้ำมันก็แล้วกันน้ำมันจากน้ำมัน 2T น้ำมัน 4T ก็จัดไปตามนั้นยกเว้นน้ำมันเกียร์อย่ามาใส่เด้อนะครับพี่น้อง FC น้ำมันเกียร์เบอร์90เบอร์140มันเหนียวอย่ามาใส่เด้อนะครับมันจะทำให้คันเร่งค้างนะครับพี่น้อง FC นะ นะครับอันนี้ก็ test คันเร่งเป็นเรื่องปกติธรรมดามันก็เด้งแล้วเพราะว่าผมได้ทำการเปลี่ยนคันเร่งแล้วนะครับในคลิปที่ผ่านมาก็ได้เปลี่ยนคันเร่งไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็นะครับขอโทษขออภัยนะครับจะเป็นภาพเก่าของคลิปที่แล้วในขั้นตอนของการถอดประกอบนะครับอันนี้ที่พี่น้องเห็นสายคันเร่งค้างเนี่ย ที่ผมเปลี่ยนแล้วบิดมันยังค้างอยู่เพราะว่าข้างล่างผมยังไม่ได้ทำการขันน็อต ขันน็อตยึดสายเร่งนะครับติดเข้ากับเรือนลิ้นเร่งยังไม่ได้ขันเลยนะครับมันก็มีอาการค้างเป็นเรื่องธรรมดาสปริงมันยังไม่ดึงกลับนั่นเองนะครับพี่น้อง FC เอาละนะครับในคลิปนี้ก็เอามาเป็นแนวทางให้กับพี่น้อง FC เพียงเท่านี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์เป็นแนวทางให้กับพี่น้องที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ